ครับผม สวัสดีครับ วันนี้สิพามาเบิ่งนาปรังนะครับ เพราะว่าเฮาสิทดลองนะครับ หลายคนถามว่าเฮ็ดนาปรังนี่ใช้โซลาร์เซลล์สิคุ้มบ่นะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับ แบบนี้ผมใส่ปั๊มชุดปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับ แฮนโดโล 750 วัตต์นะครับ ปั๊มแรงหนึ่งนะครับ สามแผงนะครับ อันนี้ก็สูบใส่นาปรังที่เพิ่งเฮ็ดนะครับ อันนี้สูบใส่หมู่บ้าน ก็น้ำเต็มนะครับ แต่ว่าบ่ได้ขึ้นสูงนะครับ ก็ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวสิมาเบิ่งครับ มื้อนี้ว่างๆ วันเสาร์นะครับ ก็เลยสิมาถ่ายเบิ่งว่า มันสิเฮ็ดนาปรังเป็นตาคือบ่นะครับ ในการใช้น้ำโซลาร์เซลล์ในการเฮ็ดนาปรังนะครับ นี่ประมาณ 8 โมงนะครับ น้ำไหลพอนะครับ แล้วก็บ่เต็มปานใด เพราะว่ามื้อนี้ครึ้มนะครับ อากาศครึ้ม บ่มีแดดนะครับ แต่ว่าน้ำก็ไหลดีอยู่นะครับ น้ำไหลดีนะครับ นี่ครับ สูบใส่เช้านี้ก็ได้ประมาณนี้แล้วนะครับ ตั้งแต่ 7 โมงไหลแล้วนะครับ ตัวนี้ข้าวกำลังเกิดก็เลยใส่น้ำไปเลย อันนี้สูบใส่สองมื้อนะครับ ในพื้นที่ไร่หนึ่งนะครับ ปั๊มแรงหนึ่งนะครับ ถ้าเฮาสิขยายอาณาเขต เขาก็ใส่ปั๊มที่มันแฮงขึ้นนะครับ ที่มันท่อน้ำหลายขึ้นนะครับ ก็คือปั๊มแรงครึ่ง ปั๊มสองแรงนะครับ หลายคนถามว่าใช้โซลาร์เซลล์อย่างเดียวได้บ่ ก็ได้นะครับ แต่ว่าน้ำก็ช่วงที่ต้องเร่งน้ำก็อาจจะเอาปั๊ม เขาเรียกว่าปั๊มหยัง ปั๊มสูบจากสานำนะครับ เพื่อจะซ่อยให้น้ำช่วงกลางคืนมันไหล มันเต็มนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันบ่ได้เร่งน้ำก็บ่มีปัญหานะครับ แต่ช่วงสิเร่งน้ำในการเฮ็ดนาปรัง โซลาร์เซลล์อย่างเดียวเฮาก็มันสูบกลางคืนบ่ได้นะครับ เฮาก็ต้องสูบไอ้ปั๊มน้ำมัน ปั๊มที่มันใส่น้ำมันเพิ่มนะครับ หรือว่าเฮาสิใส่ปั๊มที่เป็นสองระบบก็ได้ ถ้าผู้ใดมีไฟฟ้านะครับ ใช้โซลาร์เซลล์ด้วยนะครับ แล้วก็ใส่ ใช้ปั๊มโซลาร์เซลล์นำ ไฟฟ้านำนะครับ อันนี้ผมก็ทดลองเฮ็ดนะครับ อันนี้กำลังเขียวนะครับ เฮ็ดเทื่อแรกพื้นนามันสิบ่เรียบนะครับ มันก็สิขึ้นช่วงที่มัน อันนี้แต่ภาพรวมก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ตรงนี้ปรับดินบ่ได้ ปรับนาบ่ได้นะครับ แต่ก็มีข้าวอยู่นะครับ ก็สูบใส่เช้านี้นะครับ ก็ได้หลายอยู่นะครับ น้ำก็ไหลเบิดมื้อครับ นะครับ ถึงแม้ไม่แดดก็ไหลนะครับ อันนี้ก็มารีวิวให้เบิ่งนะครับ ว่าหลายคนว่าใช้สูบเฮ็ดนาปรังได้บ่นะครับ แถวนี้บ่มีห้วยหนองนะครับ มีแต่สา ธ.ก.ส. นะครับ ที่ลง ที่สูบ ที่ขุดไว้แต่โดนแล้วนะครับ จะลองเฮ็ดนะครับ ในกรณีที่น้ำเฮาต้องการเร่งน้ำ เฮาก็ใช้น้ำอยู่สานะครับ เติมขึ้นมานะครับ ให้มันได้หลายนะครับ เพื่อให้ผลผลิตดีขึ้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้เฮาก็สูบเลี้ยงน้ำ ถามว่าดีบ่ เต็มบ่ ก็เต็มครับ นี่แหละครับ ตามที่เห็นนะครับ ก็วันหนึ่งก็ถ้าน้ำมันพอมันก็เต็มนะครับ คือนี่ผมสูบเช้านี้นะครับ ประมาณเปิดไว้เลยนะครับ ตั้งแต่ 6 โมงกว่านะครับ มันก็ไหลแล้วนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ แต่ว่าแถวนี้ดินมันบ่เรียบ ข้าวมันก็บ่ค่อยเกิดนะครับ เป็นการทดลองการเฮ็ดครั้งแรกนะครับ ของการเฮ็ดนาปรังในรูปแบบของใช้โซลาร์เซลล์นะครับ ก็มารีวิวให้พี่น้องเบิ่งนะครับ โอเค ผู้ใดสนใจติดตั้งโซลาร์เซลล์ก็ทักทายสอบถามมาได้นะครับ เทพมงคลฟาร์มยโสธร 0622811599 นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ลมหนาวครับพี่น้อง ขอเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ